นุ่นสุทธิภาตอบคนถามแปลงเพศยัง จุกความในใจ คลิปแจ๊สนมปาดหน้าก็เจอบูลลี่ ถึงกับถามนุ่นผิดอะไร คนในกองถ่ายยังบูลลี่คุกคาม นุ่นสุทธิภา ตอบให้ชัดๆ หลังเจอถามแปลงเพศหรือยัง ความในใจโดนบูลลี่ เคยฟ้องเมียแจ๊สนมปาดหน้าก็ยังโดนถาม นักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างนุ่นสุทธิภา หลังออกมาเป็นยูทูบเบอร์และกำลังมีประเด็นดราม่าร้อนแรง ถูกโยงกับความสัมพันธ์ของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรและสาวก้อยอัชราพรที่กำลังเป็นที่จับตามองว่าความรักกำลังสั่นคลอนหรือเปล่า หลังมีกระแสสะพัดเรื่องเลิกลา โดยย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางด้านนุ่นเคยออกมาโพสต์คลิปความในใจโดนบูลลี่ล้อเลียนเรื่องเสียงใหญ่ มีคนมาพูดล้อเลียนทำเสียงใหญ่ใส่ ตอนหนึ่งในคลิป คิว แอนด์ เอ นี่มันตัวฉันนะยะ แฮชแท็กนุ่นสุทธิภา ตอบคำถามที่มีคนสงสัยถามว่าแปลงเพศหรือยัง โดยสาวนุ่นแทบไม่อยากจะตอบ แต่ก็ได้ตอบว่า เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงจากนุ่นสุทธิภากันเลยดีกว่าค่ะ
แปลงเพศหรือยัง แปลงเพศหรือยัง จะด่าคนที่ถามมาดีว่า เฮ้ย <laughs> มันใช่คำถามที่ต้องถามไหมอะนุ่นนะ ไม่ตอบ ต่อให้เราพูดแค่ไหนว่าเราอ่ะเป็นชะนี เราไอ้พูดแค่ไหนว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็ไม่มีใครเชื่อเราเว้ย เป็นเราเป็นสาวสอง เราแบบเป็นสาวสองอะไรเงี้ย ก็ก็เข้าใจไปสิ ก็ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว อืมก็โดนแบบนี้มันตั้งแต่เด็ก ก็ไม่ไม่สนใจ อืม คือคือเราโดนบูลลี่เรื่องนี้บ่อยมาก บางทีเราไปทำงานกองถ่ายอะไรเงี้ย คนก็จะแบบเราไม่ได้ตลกอะไรด้วยเลยนะ เพราะว่าอยู่ๆแบบไปกองถ่ายเงี้ย อืมก็เราเราเป็นคนมีสัมมาคารวะนะ เราสวัสดีทุกคนเราไหว้ทุกคน ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่จะจนจะรวยหรือจะอะไรเงี้ยเราไหว้หมด เราคือเป็นคนเราคนเป็นคนแบบมีมารยาท เรายกมือเรายกมือไหว้หมด เด็กกว่าเราก็ไหว้ คุณเพิ่งเจอฉันครั้งแรก แต่คุณอยู่ๆแบบ สวัสดีค่ะทำเสียงอย่างเงี้ยใส่ฉัน สวัสดีค่ะ กลับแล้วเหรอกลับแล้วเหรอทำอย่างเงี้ยใส่เว้ย เราเราอ่ะ คือเราอ่ะก็มีเป็นคนที่มีความรู้สึกนะ แล้วเราเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟมาก ก็รู้สึกว่า คุณเป็นอะไรอ่ะ บูลลี่เราอ่ะ เออทำไมคุณต้องบูลลี่เราด้วย เราไปทำอะไรให้คุณหรอ ก็เราธรรมชาติของเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ คุณคุณตลกอะไรกันอ่ะ คือเราไม่ได้ติดของคนที่สงสัยอะไรในอะไรในตัวเรา เพราะทุกคนมีสิทธิ์สงสัย แต่ว่าการที่คุณมาบูลลี่คนอื่นแบบแล้วแบบใส่อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นการคุกคามเว้ย มันแบบคุกคามสิทธิของเขาอะคือเรารู้สึกว่า เนี่ย ก็ ก็ฉันเป็นของฉันอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมชาติของร่างกาย เออ อืมก็ ทุกคนไม่ได้สมบูรณ์ไปหมดทุกอย่าง มันไม่มีคำจะด่านะเวลาเจอคนอย่างเงี้ย คนเรามันไม่ได้สมบูรณ์ไปหมด ขนาดคุณเองคุณก็ไม่ได้สมบูรณ์หมดถ้าคุณยังพูดจาแบบเนี้ย
ต่อมาค่ะล่าสุดทางด้านนุ่นก็โพสต์คลิปกับแจ๊สชวนชื่นและสาวแจงภรรยานั่นเองค่ะหยอกล้อกันเล่นๆแกล้งเอานมปาดหน้าแจ๊ส คลิปคนดูถึงเจ็ดล้านวิว ก็ยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์อีกเรื่องเพศของนุ่นอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
มันทำยังไง
ทำอย่างนี้ค่ะเขาทำอย่างนี้ค่ะเขาเอานมไปปาดอย่างนี้เลยค่ะ
หัวเบอร์บ้าเปล่าไม่ได้ทำ
ทำไมมึงไม่ปฏิเสธเขาไหนทำยังไงนะทำอีกทีสิ
ไม่ได้ทำ น้อง
ทำอย่างนี้เลยค่ะ
ช่องมันเบียดตรงนี้ ไปเชื่อน้องมัน
ไม่ใช่ไม่จริงเหลือช่องกว้างมากแล้วเขายืนอยู่
ไหนทำไหนพี่มองไม่เห็นทำยังไงนะ
ทำอย่างนี้เลยค่ะ
อืม กูไม่ กูไม่ กูไม่ทำงาน เออชอบใช่เออชอบใช่
หลังจากคลิปนี้เนี่ยได้ถูกเผยแพร่ไปก็ยังมีคนไปคอมเมนต์ต่อว่าบูลลี่สาวนุ่นกันเป็นจำนวนมาก เช่น กูหาค้นหานุ่นสุทธิภา เพศอะไร ซึ่งก็มีคนเข้ามาช่วยชี้แจงว่า เป็นผู้หญิงนี่แหละแต่เสียงใหญ่เหมือนแฟนผมผู้หญิงตัวเล็กแต่เสียงทรงพลัง มันมีเสน่ห์ไปอีกแบบเอาจริงๆ บางบอกว่าผู้หญิงจริงๆค่ะแต่เสียงใหญ่เป็นต้น งานนี้ทางด้านสาวนุ่นเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยสงสัยว่าสรุปแล้วนุ่นสุทธิภาเนี่ยเป็นเพศอะไรกันแน่ แปลงเพศแล้วหรือยัง สรุปแล้วเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ งานนี้ทางด้านสาวนุ่นเนี่ยก็ได้ออกมาตอบชี้แจงและเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ว่าเป็นผู้หญิงแท้ๆนั่นเองค่ะ แต่สาวนุ่นเนี่ยก็ยอมรับว่าโดนบูลลี่แบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะว่าสาวนุ่นเองเนี่ยเป็นคนที่เสียงใหญ่ตัวเล็กมากๆค่ะอ่ะ งานนี้ทางด้านสาวนุ่นเนี่ยก็แอบน้อยใจนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้แคร์อะไร เพราะนี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ และไม่มีใครเปลี่ยนแปลงมันได้ค่ะ และส่วนเรื่องที่สาวนุ่นเนี่ยถูกโยงไปถึงความสัมพันธ์ของนิกกี้และสาวก้อย สาวนุ่นเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันค่ะว่า เป็นแค่พี่น้องกันเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นค่ะ ส่วนสาเหตุอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะรอฟังจากปากหนุ่มนิกกี้และสาวก้อยค่ะมีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ